ใน อี พี ที่แล้วเราพูดคุยกันในเรื่องของฟ้องแย้งประเด็นที่ว่าศาลจะรับฟ้องแย้งของจำเลยไว้พิจารณาได้หรือไม่ ซึ่งเราก็มีหลักเกณฑ์วิธีการดูที่ง่ายมากๆเลย โดยเราก็ดูว่าฟ้องแย้งที่จำเลยยื่นมานั้นเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิม หากฟ้องแย้งที่จำเลยยื่นมาเกี่ยวข้องกับคำฟ้องเดิม ศาลก็จะมีคำสั่งรับฟ้องแย้งของจำเลยไว้พิจารณา แต่ถ้าฟ้องแย้งที่จำเลยยื่นมานั้นเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิม ศาลก็จะมีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้ง หรือว่าสั่งให้จำเลยไปฟ้องเป็นคดีต่างหากนั่นเอง หรือเราอาจจะจำง่ายๆก็ได้นะคะว่าเกี่ยวก็รับไม่เกี่ยวก็ไม่รับแต่ในเรื่องของฟ้องแย้ง นอกจากประเด็นเกี่ยวก็รับไม่เกี่ยวก็ไม่รับแล้ว ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นประเด็นที่ออกข้อสอบบ่อยมากๆ ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือประเด็นที่ว่าฟ้องแย้งของจำเลยนั้นจะตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์หรือไม่ ดังนั้นนะคะใน อี พี นี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของฟ้องแย้ง แต่เราจะมาดูกันค่ะว่ากรณีใดบ้างที่ฟ้องแย้งของจำเลยจะตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์และกรณีใดบ้างที่ฟ้องแย้งของจำเลยนั้นไม่ตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ประเด็นที่ว่าฟ้องแย้งของจำเลยนั้นจะตกหรือไม่ตกไปตามฟ้องเดิม ประเด็นนี้นะคะมันเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่ศาลได้มีการรับฟ้องแย้งของจำเลยไว้พิจารณาแล้ว นั่นหมายความว่าแม้ว่าศาลจะมีคำสั่งรับฟ้องแย้งของจำเลยไว้พิจารณา แต่เราก็จะต้องพิจารณาต่อไปด้วยว่า ฟ้องแย้งของจำเลยที่ศาลรับไว้นั้น มันอาจจะตกหรือไม่ตกไปตามฟ้องเดิมก็ได้นั่นเองค่ะสำหรับวิธีการดูนะคะว่าฟ้องแย้งของจำเลยนั้นจะตกหรือไม่ตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์เราก็มีวิธีการดูที่ง่ายมากๆเลย โดยให้เราดูว่าฟ้องเดิมของโจทก์ที่ยื่นฟ้องต่อศาลนั้น โจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่ หากได้ความว่าฟ้องเดิมของโจทก์ที่ยื่นฟ้องต่อศาลนั้น โจทก์มีอำนาจฟ้อง แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องสนใจเลยว่าในท้ายที่สุดคดีของโจทก์จะเสร็จสิ้นไปจากศาลด้วยเหตุผลใดก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น คดีของโจทก์อาจจะเสร็จสิ้นไปจากศาลเพราะศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดี อาจจะเป็นเพราะเหตุที่โจทก์ทิ้งฟ้อง หรืออาจจะเป็นเพราะเหตุที่โจทก์ถอนฟ้องก็ได้ หรือคดีของโจทก์อาจจะเสร็จสิ้นไปจากศาลเพราะศาลพิพากษายกฟ้อง แต่ก็ต้องเป็นการยกฟ้องเพราะเหตุอื่น ไม่ใช่เพราะเหตุที่โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง เหล่านี้นะคะ เราล้วนแล้วแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์มีอำนาจฟ้องทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อโจทก์มีอำนาจฟ้อง ก็เท่ากับว่าเรามีคำฟ้องของโจทก์และมีตัวโจทก์ที่จะกลายเป็นจำเลยในคดีฟ้องแย้งได้ เพราะฉะนั้นแม้ว่าคดีของโจทก์จะเสร็จสิ้นไปจากศาลเพราะการที่ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดี หรือเพราะเหตุที่ศาลพิพากษายกฟ้องก็ตาม ก็ไม่ส่งผลให้ฟ้องแย้งของจำเลยนั้นตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์ศาลยังคงมีหน้าที่ที่จะต้องทำการพิจารณาพิพากษาในส่วนของฟ้องแย้งของจำเลยต่อไปนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากได้ความว่าฟ้องเดิมของโจทก์ที่ยื่นฟ้องต่อศาลนั้น โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง อาจจะเป็นเพราะเหตุที่ฟ้องโจทก์เป็นฟ้องซ้ำหรือฟ้องโจทก์เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำหรือฟ้องโจทก์เป็นฟ้องซ้อน หรืออาจจะเป็นกรณีที่โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องเพราะเหตุที่ไม่มีการมอบอำนาจหรือการมอบอำนาจไม่ชอบหรือหนังสือมอบอำนาจไม่ได้ปิดอากรสแตมป์หรืออาจจะเป็นกรณีที่จำเลยไม่ได้กระทำการใดที่เป็นการโต้แย้งสิทธิ์ของโจทก์เลยเหล่านี้นะคะเราล้วนแล้วแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องทั้งสิ้นดังนั้นเมื่อโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องก็เท่ากับว่าเราไม่มีคำฟ้องของโจทก์และไม่มีตัวโจทก์ที่จะกลายเป็นจำเลยในคดีฟ้องแย้งได้ดังนั้นจำเลยจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำฟ้องแย้งเข้ามาแล้วมันก็ส่งผลให้ฟ้องแย้งของจำเลยนั้นตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์ศาลก็จะต้องทำการพิพากษายกฟ้องแย้งของจำเลยนั่นเองค่ะเรามาสรุปกันช้าๆชัดๆอีกสักหนึ่งรอบนะคะประเด็นที่ว่าฟ้องแย้งของจำเลยนั้นจะตกหรือไม่ตกไปตามฟ้องเดิมให้เราดูง่ายๆเลยว่าโจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่หากได้ความว่าฟ้องเดิมของโจทก์โจทก์มีอำนาจฟ้องก็เท่ากับว่าเรามีคำฟ้องของโจทก์และมีตัวโจทก์ที่จะกลายเป็นจำเลยในคดีฟ้องแย้งได้ดังนั้นฟ้องแย้งของจำเลยจึงไม่ตกไปตามฟ้องเดิมศาลก็จะต้องทำการพิจารณาพิพากษาในส่วนของฟ้องแย้งของจำเลยต่อไปแต่ถ้าหากได้ความว่าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องเช่นนี้เราก็ถือว่าไม่มีคำฟ้องของโจทก์และไม่มีตัวโจทก์ที่จะกลายเป็นจำเลยในคดีฟ้องแย้งได้มันก็ย่อมส่งผลให้ฟ้องแย้งของจำเลยนั้นตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์นั่นเองและศาลก็จะต้องมีคำพิพากษายกฟ้องแย้งเน้นย้ำนะคะว่าศาลจะต้องมีคำพิพากษายกฟ้องแย้งไม่ใช่มีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้งเพราะกรณีนี้มันเป็นคนละเรื่องคนละประเด็นกับกรณีเกี่ยวก็รับไม่เกี่ยวก็ไม่รับนั่นเองค่ะเอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสาระความรู้ในเรื่องของฟ้องแย้งซึ่งฟ้องแย้งเนี่ยก็จะมีประเด็นที่สำคัญสำคัญอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองประเด็นด้วยกันที่จะสามารถนำมาแต่งเป็นข้อสอบได้ประเด็นเรื่องแรกก็คือประเด็นที่เราจะต้องดูว่าฟ้องแย้งที่จำเลยยื่นมานั้นมันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมเทคนิคของเราก็คือเกี่ยวก็รับไม่เกี่ยวก็ไม่รับใช่ไหมคะส่วนประเด็นที่สองก็คือประเด็นที่เราจะต้องมาดูว่าฟ้องแย้งของจำเลยนั้นมันจะตกหรือไม่ตกไปตามฟ้องเดิมของโจทก์วิธีการดูก็ง่ายมากๆเหมือนกันโดยเราก็ดูว่าฟ้องเดิมของโจทก์ที่ยื่นฟ้องต่อศาลนั้นโจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่หากโจทก์มีอำนาจฟ้องฟ้องแย้งก็ไม่ตกไปแต่ถ้าโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องฟ้องแย้งของจำเลยก็ตกไปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำข้อสอบก็ตั้งสติให้ดีแล้วก็ดูให้ดีนะคะว่าฟ้องแย้งที่ออกข้อสอบเนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องไหนกันแน่เนื่องจากว่าทั้งสองประเด็นเนี้ยมันก็มีหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีคิดหรือแม้กระทั่งการที่ศาลจะต้องมีคำสั่งเนี่ยมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนั่นเองนะคะก็หวังว่าทุกท่านน่าจะเข้าใจกันมากขึ้นก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอมลอคอกฎหมาย The New Gen ไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าโมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเรายังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ